สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ช่องนี้ไม่ซื้อนะครับ ให้ความรู้อย่างเดียวนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงเหรียญชนิดราคา 1 บาท รัชกาลที่ 9 แบบหมุนเวียน ปีพ.ศ. 2532 นะครับ มาฟังข้อมูลของเหรียญก่อนนะครับ ก็เป็นเหรียญชนิดโลหะคิวโปรนิกเกิลนะครับ โลหะคิวโปรนิกเกิลก็คือทองแดงผสมนิกเกิลนะครับ ด้วยอัตราส่วนทองแดงร้อยละ 75% นิกเกิลร้อยละ 25% ก็จะเป็นโลหะคิวโปรนิกเกิลนั่นเองนะครับ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ 20 มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนัก 3.4 กรัม เป็นขอบเฟืองนะครับ เห็นไหมครับ ขอบเฟืองนะครับ ส่วนลวดลายบนเหรียญนะครับ ถ้าเพื่อนๆมองดูแล้วอาจจะรู้และทราบด้วยตนเองอยู่นั้น ผมก็จะไม่บรรยายเยอะนะครับ คลิปจะยาวนะครับ ด้านที่ได้ชมอยู่นี้ก็คือทางด้านหน้าของเหรียญนะครับ เดี๋ยวมาชมทางด้านหลังของเหรียญครับ ครับด้านนี้ก็คือทางด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็จะเป็นพระศรีรัตนเจดีย์วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าวัดพระแก้วนะครับ ก็เป็นที่ประดิษฐานขององค์พระแก้วมรกตนะครับ อยู่กรุงเทพมหานครนะครับ เหรียญ1บาทแบบหมุนเวียนปีพ.ศ. 2532 นะครับ ก็ไม่ใช่เหรียญปีพ.ศ. ที่ติดอันดับ1ใน10ผลิตน้อย ในเหรียญ1บาทรัชกาลที่ 9 แบบหมุนเวียนแต่อย่างใดนะครับ ด้วยจำนวนการผลิตนั้นเยอะมากนะครับ จำนวนการผลิตนั้นอยู่ที่ 466,684,000 เหรียญนะครับ ก็ถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับ ถ้านับตั้งแต่ปีพ.ศ. ที่ผลิตนะครับ สำหรับเหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2532 นะครับ จนมาถึงณปัจจุบันนี้นะครับ ก็คือปีพ.ศ. 2566 นะครับ ก็ผ่านมา 34 ปีแล้วนะครับ เหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2532 นะครับ ที่ผ่านมา 34 ปีนั้นณปัจจุบันนี้ขายได้ไหม เดี๋ยวผมก็จะตอบแบบให้เข้าใจง่ายๆเลยนะครับ ถ้าเป็นเหรียญปกติผ่านใช้นะครับ ก็ยังขายไม่ได้นะครับ ราคาก็จะอยู่ที่เท่าหน้าเหรียญเช่นเดิมนะครับ ก็คือ1บาทนะครับ แต่ถึงอย่างไรนะครับ ถ้าเพื่อนๆรักและชอบในการสะสมเหรียญนะครับ อาจจะสะสมเพื่อความสุข เพื่อเป็นคุณค่าทางจิตใจ หรือว่าสะสมไว้เพื่อเป็นการศึกษานั้นนะครับ เหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2532 นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ที่ถ้ายังไม่มีนั้นก็น่าจะหามาเก็บสะสมไว้สักเหรียญนะครับ เพราะว่าเป็น เหรียญที่นานพอสมควรนะครับ ผ่านมา 34 ปีแล้วนะครับ มิฉะนั้นแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่มีแล้วอยากจะหามาสะสมนะครับ ณ ปัจจุบันนี้ก็ยังพอได้พบเจอเองอยู่นะครับ ในระบบหมุนเวียนนะครับ แต่อนาคตต่อไปข้างหน้านั้นผมเชื่อว่า หายากแน่นอนนะครับ ในระบบหมุนเวียนนะครับ มิฉะนั้นแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆได้พบเจอนะครับ หรือว่ามีอยู่นะครับ ก็สะสมไว้ได้เช่นกันนะครับ